สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมา ซื้อชุดอะไรวะ แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน ชุดไอหัวขาวอ่ะ วันนี้เราจะมาซื้อชุดหัวขาวนะขอแป๊บนึงนะ วันนี้เราจะมาซื้อชุดหัวขาวกันนะครับ ที่รักนั่นเองเหรอที่รักไอ้ไหนหนูเสียวไหนหนูเสียวอะ เสียวมากเลย ขอสี่ทีได้ไหมน้อง ขอสี่ทีได้ไหมอ่ะ นี่กินเงินเนอะ ไม่ทันแล้วพี่น้อง ผมว่าจะพาไปซื้อหัวขาวเมื่อกี้อะว่าจะพาไปซื้อหัวขาวไม่เป็นไร เดี๋ยวขอเล่นไปด้วยแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปซื้อ วะ ไหนอ่ะอ๋อ จีบนะนี่ จีบนะ จีบได้ไหมครับ ได้ไหม รอดูครับทุกคน ผมไม่หล่อครับผมไม่รวยนะครับ จีบครับ ถึงเวลาต้องไปซื้อแล้วแต่มันคลิปยาว คลิปมันจะยาวเกินอ่ะ มา นี่นะครับทุกคน ไหนวะ มีตรงประกาศใช่ไหมทุกคน หรืออยู่ไหนอะ ดูกิจกรรม อยู่ไหน อ๋อนี่ครับเขาครับอ่ะ นี่นะครับนี่ตัวนี้นะครับเนี่ยโอ้โหหัวขาวนี่ครับนี่ของผมต้องการเลย ขอในการสองตัวนี้เขาสองตัวนี้ก็พอผมอ่ะผมจะซื้อไปแล้วทุกคน ไป กดสั่งซื้อไป กดสั่งซื้อไปครับทุกคน สั่งซื้อสำเร็จครับเป็นไง ไปยังไงทุกคน ก็นะผมเหลือเพชรก็50ก็เอาไว้ผมทำทุนบ้างครับ มาตอนนี้ผมสั่งซื้อไปแล้วครับผมไม่ได้ออกเข้าใหม่นะครับทุกคน งั้นเดี๋ยวผมค่อยออกเข้าใหม่ในรอบหน้านะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมต้อง ขอดูเพชรก่อน ขอดูกันนิดนึง ไม่มีหรอกหัวขาวหัวเข้าเมื่อกี้อ่ะ มีแต่หัวใจอะไรเอาไหมครับ มา โอ้โหก็มาสิครับ ซื้อให้ดูเลยทุกคน มาไม่ได้ ที่สามนะ ผมจะเอาแค่โนเสียก็พอนะครับ ได้ มีการนะ โนเสียวเหมือนแกมีแฟนแล้วหรือเปล่าหรือยังไง เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เราก็โสดครับผมยังไม่เปลี่ยน ผมว่าจะเปลี่ยนอยู่แหละ ต้องหาแคนอยู่ด้วยนะครับ ว่าจะเข้า เนี่ยต้องรอให้เขาสร้างแคนใหม่เขาก็จะสร้างแคนใหม่ ต้องรอก่อนให้เขาสร้างแคนใหม่ นะ ไหน ไหน ไปไหนอะ <laughs> ผมไม่รอดแล้วผมไม่รวยครับ โอเคคนเขาชอบคนรวย ส่วนเราคนจนใครเขาจะเอาอะครับ ว่าเปล่าล่ะ เราเป็นคนจนอ่ะ รู้สึกคนรวยไม่ใช่ เขาชอบคนไหนผมก็ต้องไปนะครับ ผมก็ไป ที่เป็นรักเขาหรอก เรามันอย่างนี้แหละ หน้าตาไม่ค่อยดี ต้องทำใจหน่อยพี่น้อง เราต้องออกนะครับ ผมไม่รักกันหรอก ผมก็จะออกให้ทุกคนดูนะครับว่ามันมีกิจกรรมอะไรมาใหม่ มา ผมก็จะออกเกมไปดูเลยไหม เดี๋ยวขอหาที่กลับก่อน ออกเกมเข้าใหม่นะครับทุกคน นี่มาเกม งั้นเข้าเกมใหม่นะครับ เราก็ต้องเข้าเกมใหม่ มาดูกันเลยว่าเราจะได้จริงหรือเปล่าครับ เราได้สุ่มปืนนี้ให้ดูด้วยนะครับไอ ฟาร์มาร์นะครับเห็นเราได้ถาวรมั่งอ่ะ ตอนนี้เพชรผมจาก400 500แล้วอยู่100แล้วอยู่50เพชรอ่ะคิดดูเอาทุกคน ก็คิดดูเอาแล้วกี่เพชรแต่ก็คิดดู นะงั้นนะผมจะจัดหนักไปเลย เพื่อคอนโด ผมทำได้ เอา ของมาได้วันไหนวะ ของเข้ามาในตัวเราเลยเหรอหรือยังไงอะ เอ้าของอยู่ไหนอะ ผมซื้อไปแล้วของไม่เข้าอ๋อนี่ไงแพ็กเกจ เดี๋ยว นี่ไงแพ็กเกจ แล้วเสื้อของพี่แจ๊สอยู่ไหนอะ อ๋อนี่ไงทุกคนเสื้อของพี่แจ๊สของเรานั่นเองครับเป็นไง หล่อใช้ได้เลย ใส่ได้เลยพี่น้อง มาของเรานั้นเราจะเปิดให้ดูกันเลยนะครับมา ชุดตัวนี้ของเราเอง ไป เป็นไงนี่แหละทุกคน ส่วนมากทุกคนจะอยากได้มากใช่ไหมครับนี่ผมจะใส่ให้ดู เป็นไง สุดยอดไปเลยพี่น้องนี่
Chegou a hora, solta o som.
สุดยอดไปเลยหัวขาวอ่ะผมก็มี เพิ่งได้วันนี้แหละ <laughs> เห็นกิจกรรมมันเข้ามาทุกคนก็เลยซื้อไว้นิดนึง หัวโกงหัวขาวเหรออ๋อผมก็มีอะครับ รักแท้แพ้หัวขาวเหรอไม่ใช่นะผมว่ามันชอบคนรวยมากกว่า ผมว่างั้นแหละมาผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับคุยที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเดี๋ยวผม ถ้าครบ100 Subscribe ผมจะแจกบัตร Garena มูลค่า50 บาทนะครับทุกคน ย้ำนะครับ แบงค์ บัตร Garena 50 บาทเป็นมูลค่า2รางวัลนะครับ ครบ100 Subscribe เมื่อไหร่ผมแจกวันนั้นแหละทุกคน สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ